สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน channel คุณเชื่อเรื่องพรหมลิขิตหรือเปล่าครับ แอดก็ได้เห็น story ของแพรวซัน เห็นความเคลื่อนไหวทุกๆ moment ทุกๆอย่างนะครับ บางครั้งเนี่ย เราไป ตัดสินจากคำพูดคนอื่น ว่า น้องซันเนี่ยมาเกาะแพรวพราว แพรวพราวก็เต็มใจให้เกาะเพราะแพรวพราวก็คือขาดผู้ชายไม่ได้ สิ่งเหล่านี้คือคุณหยุดคิดเลย หยุดคิด แล้วไม่ต้องพูดเยอะนะครับ ไม่ต้องคิดแล้วมาคอมเมนต์ ในช่องคนที่รักแพรวซัน ไม่ว่าจะเป็นเพจไหนก็แล้วแต่ ถ้าคุณคิดไม่ดีนะครับ คุณก็จะได้สิ่งที่ไม่ดีกลับไป นั่นก็คือเวรกรรมที่คุณสร้างไว้แต่ถ้าคุณ รู้จักที่จะให้กำลังใจ และส่งเสริมศิลปิน มันจะกลายเป็นว่าคุณมี สิ่งดีๆอยู่ข้างใน แล้วคุณก็สามารถสร้างประโยชน์ให้กับศิลปินได้โดยการที่คุณ คอมเมนต์แบบพลังบวก เพราะว่าการคอมเมนต์มีผลต่อจิตใจของศิลปินมากๆเวลาเขาไปอ่านข้อความเนี่ยคุณอย่าคิดว่าเป็นศิลปินเนี่ยอย่าไปอ่านข้อความอย่าไปดูเลยเขาดูครับเพราะหนึ่งใน คนที่เข้ามาเม้นต์น่ะนะครับ มันจะมีคนหนึ่งที่ ทำตัวประหลาด แล้วก็คอมเมนต์ที่ไม่สร้างสรรค์ เช่นสาปแช่ง ด่าทอ เปรียบเทียบ แล้วก็คอมเมนต์ที่แย่ๆที่สุดนะครับที่เข้ามาเม้นได้เนี่ย แอดยูเข้าใจนะ แต่ถามว่าจะให้ศิลปินเลิกไปเสพอะไรพวกนี้คือเขาพยายามที่จะละแต่เนื่องด้วยว่าเฮ้ยเขาก็ต้องอ่านข้อความของศิลปินที่เขาเข้ามา support หรือเปล่าบางทีมันเลื่อนไปเจอสิ่งที่ไม่ดีข้อความที่ไม่ดีไง มันก็เลยรู้สึก fail รู้สึกว่า ใจเรารู้สึกไม่ค่อยดีแล้วอ่ะ มันทำให้คนที่เห็นข้อความแบบเนี้ย ที่มีคนพูดถึงตัวเราแบบเนี้ยในทางที่ไม่ดีอ่ะ เสียเส้นเสีย self แล้วก็เสียความมั่นใจในการ ออกไปที่ต่างๆนะครับเขาเรียกว่าอุ่นเครื่อง การอุ่นเครื่องเนี่ยคือการที่ทำร่างกายให้พร้อมนะครับแล้วก็ จัดระเบียบร่างกายทุกอย่าง ก่อนออกไปพบ ชาวสาธารณชน นะครับ แอดเข้าใจนะ จับมือนะครับแล้วเดินไปด้วยกันตรงนี้คือชอบมากๆทุกครั้งที่ถ่ายรูปเนี่ยเราจะเห็นภาพจับมือกันภาพแบบน่ารักน่ารักนะครับทำกับข้าวอะไรอย่างเงี้ยอยากเห็นเป็น story ที่ มันหวานแบบต่อเนื่องอ่ะ คนเขาชอบเพราะว่าความหวานความน่ารักของคู่เนี้ย มันจะไปเตะตาไอ้พวกที่ไม่ค่อยชอบ เพราะไอ้คนที่ไม่ค่อยชอบเนี่ยมันมักจะต้องการสาปแช่ง ให้เลิกกันบ้าง ให้ไม่เข้าหากันบ้าง ให้อยู่ไกลๆกันไม่ต้องอยู่ใกล้ๆกัน พอยิ่งใกล้มากเท่าไหร่ มันก็ยิ่งตอบอิจฉาแตก มันคิดอะไรไม่ออก มันก็บอกว่าซันเกาะแพรวๆ มันคิดได้แค่เนี้ย คุณรู้หรือเปล่าว่าการใช้ชีวิตบนโลกใบนี้ สิ่งที่คุณกำลังพูดถึงในทางที่ไม่ดีอ่ะ มันยังไม่ได้ครึ่งของครึ่งของชีวิตของคนเลย การใช้ชีวิตในปัจจุบันของคนเนี่ยที่เขาไม่ได้ถ่ายทอดสดหรือไลฟ์หรือ ทำคลิปออกมาเนี่ย มันมีอะไรที่หลายมิติมากที่มันไม่ได้จำเป็นต้องอยู่ในคลิปตลอด คุณดูผ่านสื่อแต่คุณไม่มาดูของจริง ไม่มาดูว่าเขาให้กำลังใจกัน ไม่มาดูว่าเขาลำบากกันเพราะอะไรเขาทำงานกันงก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 แต่ละคนเขาเหนื่อยเขาไม่ได้สบาย เขาไม่ได้นอนอยู่บ้านเฉยๆนะครับ แค่ลูกสองคนก็มันก็เครียดแล้วนะ เพราะว่าเด็กไม่ใช่ผู้ใหญ่นะครับ เด็กเนี่ยถ้าเกิดใครไม่ชอบใครไม่รักเนี่ย คือปวดหัวได้เลยนะ คือแบบเครียดได้เลยนะ มันไม่ใช่ง่ายๆนะครับคุณ มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะ อย่างผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเขาขอร้องอยากจะเจอ เอาไปกี่วันล่ะ เอาไปเดือนคงไม่ถึง เพราะอย่างผู้ใหญ่บ้านน่ะแค่อาทิตย์หนึ่งก็ปวดหัวแล้ว เพราะอะไรครับ เพราะว่าบิ๊กเนี่ยเขาเป็นคนทำงาน ตอนนี้ยังไม่เหมาะที่จะมาเจอนะครับ ทำงานเก็บเงิน ทำงานเก็บเงิน ทำงานแล้วสู้ก่อน นะ สู้กันไปก่อน อีกสักพักหนึ่งนะครับ แล้วค่อยมาเจรจา ค่อยมาพูดคุยเหมือนที่แอดเคยบอกไว้ ให้มาคุยกัน นะ มันจะดีมากๆ กลับมาเรื่องของแพรวซันนะครับ การที่สองคนเนี่ยนะ จะโคจรมาเจอกันเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับ แต่มันคือวาสนาและพรหมลิขิต มันคือบุพเพสันนิวาส จะว่าแอดเวอร์ก็ได้ จะว่าแอดลิเกก็ได้ ยอมรับครับ ยอมรับว่ามันเป็นอย่างนี้จริงๆ กว่าคนสองคนจะมาเจอกันนะคุณคิดดูแล้วกัน กว่าพวกเราเนี่ย นะ จะลุ้นให้เขาแบบโอ้ยรักกันแต่งงานกัน เรายังคิดไม่ถึงเลยว่าแพรวกับซันจะคบกันจริงๆ ตอนแรกเราคิดว่าคู่จิ้นซะด้วยซ้ำ และคำว่าคู่จิ้นเนี่ยรู้สึกเบื่อ เพราะว่าแอดดิวเนี่ยพูดคู่จิ้นบ่อยมาก จนทำให้ตัวเองรู้สึกว่า ไม่สิ ต้องเปลี่ยนได้แล้ว เพราะว่าคู่จิ้นเนี่ยมันฟินอยู่แล้วล่ะ แต่ว่าเราอยากให้เขาเป็นคู่ชีวิต อ่ะ จะได้ไหม เดี๋ยวลองดูสักตั้งหนึ่ง อ่ะ เราก็พูดเรื่องคู่ชีวิต ขอให้เขาคบกัน ขอให้เขารักกัน สุดท้ายแล้วมันฟินใจครับ เพราะว่าแฟนคลับทุกคนคือเฮหมดเลย คือสองคนคบกัน มาเปิดตัวเรียบร้อย แล้วก็จะแต่งงานกัน เนี่ยแหละเขาเรียกว่าวาสนาบุพเพสันนิวาส การทำบุญมาร่วมกันชาตินี้มาเจอกันอีก ทุกปัญหาที่เข้ามานะครับแปลเปล่าเนาะแล้วก็ซันวงศธรเนี่ย จะจับมือแล้วเดินไปด้วยกัน เราขอให้ ทุกสิ่งทุกอย่างราบรื่นนะครับ ขอเป็นหนึ่งกำลังใจให้กับแพรวซัน ให้เขาผ่านพ้นวิกฤตต่างๆไปให้ได้ เรื่องร้ายๆเรื่องที่ไม่ดีอะไรก็ นายไม่ต้องไปจดจำต่อให้มันมีเข้ามาเราก็ช่วยแก้ปัญหา นะครับ เราก็ช่วยกันแก้ปัญหาปัญหามีอะไรไม่มากหรอกเรื่องลูก เรื่องที่ดินอะไรก็ไม่รู้ปวดหัว นะ แบ่งๆจบๆลูกก็เคลียร์กันยังไงเอาไปวันไหนจบๆนะครับ แค่นี้ก็จบละง่ายๆครับคิดอะไรให้มันยากๆโอเควันนี้ขอแค่นี้ก่อนละกันนะครับขอบคุณสำหรับแฟนคลับน้ำดีนะที่เข้ามารับฟังหมอลำพาไปเพลินขอบคุณมากๆจริงๆถ้าไม่ได้พวกท่านเนี่ยคือแบบ แอดก็แย่เหมือนกันนะครับเพราะว่าเอาพูดตรงๆเลยไหมคือความฝัน ของแอดดิวเนี่ยคืออยากจะมีพื้นที่ส่วนตัว นะครับในการที่จะ ระบายความรู้สึกแล้วก็สามารถที่จะวิเคราะห์ศิลปินที่เราชอบ ลงในแพลตฟอร์มพื้นที่ส่วนตัวของเรา และทุกวันนี้ก็มีแฟนคลับเข้ามา support แล้วก็เข้ามาให้กำลังใจนะครับ แล้วก็สิ่งที่แฟนคลับค้างอยู่ในใจถ้าอยากจะคุยอยากจะถามนะครับถามได้เลยครับทิ้งข้อความไว้ได้เดี๋ยวแอดดิวจะมาอ่านแล้วก็จะเอาไปพูด นะครับให้ทุกคน รู้แล้วก็ทุกคนรับฟังนะครับว่าสิ่งที่เราพูดเนี่ยมันตรงใจกับทุกท่านหรือเปล่านะครับแต่ไม่ใช่การ collab กันนะครับไม่ใช่นะคือใครรู้อะไรมาก็เล่าสู่กันฟังก็ได้เนาะแล้วก็ขอบคุณมากๆแอดดิวอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะครับนะแต่ที่ไม่ตอบนะครับเพราะว่า บางทีเหมือนนิ้วล็อกอะ ตะคริวกินแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ